ใช้ไฟฟ้ากระแสสลับ 24 โวลต์ ซึ่งแปลงจากไฟบ้าน 220 โวลต์ โดยหม้อแปลงไฟภายใน controller เป็นแหล่งพลังงาน controller รุ่นนี้ยังสามารถใช้งานร่วมกับปั๊มรีเลย์เพื่อทำการเปิดปิดน้ำแบบอัตโนมัติได้ รวมถึงยังสามารถติดตั้งเซ็นเซอร์ต่างๆ ได้อีกด้วย การร้อยสายไฟใน controller แบบที่ติดตั้งแยกจากวาล์วนี้จะมีอยู่ 3 ส่วนได้แก่ 1. การเดินสายไฟบ้านเข้าสู่หม้อแปลงไฟภายใน controller 2. การเดินสายไฟจากวาล์วต่อเข้ากับ controller solenoid วาล์วจะมีสายไฟอยู่ 2 เส้น สายไฟ 1 เส้นของวาล์วจะต่อเข้าที่ช่อง COM ส่วนอีกเส้นหนึ่งจะต่อเข้าที่ช่อง zone station ซึ่ง controller ทั่วไปมีช่อง COM เพียง 1 หรือ 2 ช่อง แต่จะมีช่อง zone station ตามจำนวนวาล์วที่ controller สามารถสั่งงานได้ เช่นหากเพียง controller สามารถควบคุมวาล์วรดน้ำได้ 4 ตัว ก็จะมีช่อง zone station 4 ช่องเป็นต้น หากสายไฟจากวาล์วนั้นยาวไม่เพียงพอ ก็จะต้องใช้สายไฟต่อเพิ่ม ขนาดสายไฟที่ใช้ในกรณีนี้จะมีขนาดใหญ่ขึ้น ตามระยะห่างระหว่างวาล์วกับ controller เพิ่มขึ้น 3. การร้อยสายไฟสำหรับปั๊มรีเลย์ในกรณีที่ต้องการให้ปั๊มน้ำเปิดปิดโดยอัตโนมัติ การร้อยสายไฟทั้งหมดนี้จะต้องกระทำโดยผู้เชี่ยวชาญด้านไฟฟ้าเท่านั้น โดยให้ปฏิบัติตามคู่มือการติดตั้ง และใช้งานที่ได้รับมาอย่างเคร่งครัด